และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่งนาทีกับกปถครับ
หากต้องขับรถท่ามกลางพายุฝนหรือน้ำท่วมขังถนน ผู้ขับขี่ควรประเมินสถานการณ์ หากระดับน้ำลึกหรือว่ากระแสน้ำเชี่ยวกราก ควรเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่น เพื่อป้องกันกระแสน้ำพัดรถลอยไปตามน้ำ กรณีระดับน้ำตื้นควรจะขับรถบนช่องทางที่น้ำท่วมไม่มากนัก โดยขับในแนวเดียวกับรถคันหน้า เพื่อป้องกันรถออกนอกเส้นทาง ถ้าเครื่องยนต์ขัดข้องในขณะขับรถลุยน้ำ ควรจะเปิดสัญญาณไฟกระพริบ เพื่อเตือนให้ผู้ใช้เส้นทางรายอื่นทราบ จะได้เปลี่ยนเส้นทางการเดินรถได้ทัน หากขับรถบนถนนที่มีสภาพเป็นดินลูกรังในช่วงฝนตกหรือว่าหลังฝนตก จะมีความเสี่ยงต่อรถนั้นติดหล่มได้ง่าย ให้แก้ไขโดยใช้ก้อนอิฐหรือว่าเศษไม้ วางไว้ด้านหน้าของยางรถยนต์ โดยเฉพาะล้อหลัง พร้อมกับค่อยๆเร่งเครื่องข้ามสิ่งกีดขวางที่วางรองล้อไว้ จะช่วยป้องกันล้อรถบดผิวถนนเป็นหลุมลึก และทำให้รถเคลื่อนตัวออกจากหลุมได้ง่ายขึ้น ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ